โอ้ยคนขายหล่อมาก สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้แต่วันนี้ไม่มีคุณนาตานะ นาตาไม่อยู่ คุณนาตาไปเบอร์ลินวันนี้มาเดินเล่นๆกับน้องอีกสองคนนะคะ มากับน้องทาม แล้วก็พี่ซ่า
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้เรามาเดินเล่นๆชิวๆวันนี้ไม่มีอะไรอธิบายมากหรอก เดิน wandern spazieren gehen เนาะ <laughs> ไปเรื่อยๆค่ะวันนี้
มันแปลว่าอะไรเหรอ wandern กับ spazieren
Spazieren gehen ก็เดินน่ะ เดินเล่นๆ เดินชิวๆเดินขำๆเมาท์มอยเมาท์มอย เดินเล่นๆน่ะ wandern ก็เดินป่าเดินแบบว่า จริงจังหน่อยนึงเออเดินแบบนานๆเดินเป็นหลายกิโล wandern น่ะ เออแบบอย่างเรานี่ก็กึ่ง spazieren กึ่ง wandern น่ะ <laughs> ความจริงไม่เธอไม่ได้ ทางเธอทางพี่ฟ้าไม่ได้ทางรถตรงกลางไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เออ มั่วมากเลยอ่ะคุณซ่าบอกเพื่อนๆหน่อยวันนี้เรามาเดินกันแถวไหนคะ
มันคือตรงแถวไหนไม่รู้เหมือนกันครับ
มาเดินแถวไหนคะคุณซ่า
ทางคือแถวไหนนะ
ก็อยู่รอบเมือง
อันนี้เขาเรียก
รอบนอกเดรสเดนเนาะ
สถานีที่เราลงคือเรียกว่าอะไรบือเราบือเรา
โอเค บือเลาเออย่านนั้นมันชื่อย่านบือเลา แล้วก็จะเดินเดินขึ้นเออเดินนา เดินลงเขาไปเรื่อยๆเนาะเออ คิดว่าจะเดินกันกี่ชั่วโมงคะวันนี้
จากที่เขาแนะนำมันจะประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งแต่ดูแล้วกันว่าเราจะประมาณเท่าไหร่
โอเคเราก็ไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องรีบนะ โอเค อากาศดีวันนี้มารับวิตามินดีอ๋อดูทางนี้สวยเชียวดู เออ
ถ้าเกิดเขียวๆน่าจะสวยนะ
นี่เราก็เดินกันมาได้ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนาะ
โดยประมาณ
<laughs> หรือไม่ถึง แต่ละบรรยากาศดีมาก ดูสิ อ๋อแต่บ้านหลังนี้แบบมีบึงหน้าบ้านเลิศเลิศอ๋อ อันนี้มันเป็ดหรือห่านเนี่ย อุ้ยมันเดินขึ้นมาหาแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยทำไมมันเชื่องขนาดนั้นอ่ะ
อุ้ยมันรู้งานนะ มันอยากคุยกับคน อันนี้ปะเขาเรียกอันนี้เป็ดหรือห่านเนี่ย โอ้มันอยากคุยกับพวกเราอ่ะ
น่าจะเป็ด
อะดูสิมันเออสงสัยมันคุ้นคุ้นกับคนเนาะ
ฮัลโหล
มันเห็นคนมันเดินขึ้นมาเลยนะแก เออ เลิศอ่ะพี่ซ่าทักทายนางหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยมันจะมาจิกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จิกหรอกมันอยากคุยมันเดินขึ้นมาหาเลยนะ
จับได้ไหม
เอออย่าจับเลยเดี๋ยวมันจะถ้าจับแล้วเดี๋ยวอาจจะโดนจิกนะ Guten Tag ภาษาเขาเป็นภาษา Deutsch ภาษาไทยก็ไม่เข้าใจ นะ Alles gut เออ <laughs> ไม่หรอกนางก็มาหาของนางก็บอกว่าอันนี้บ้านนางหรือเปล่านางก็ไม่แบบว่าอย่ามา
อย่ามายุ่งเลย
วุ่นวายอย่างเงี้ยเหรอ เออนะฮัลโหลอ่ะซักฮัลโหลอ่ะทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ เออ <laughs> เออนางน่ารักมากเลยนะ เราไปกันต่อนะคะ ทางไหนเอาดีๆ
ปุ๊กอันนี้มันหมายความว่าอะไรเห็นบ่อยมาก
ฮะ
อธิบายได้ไหมไอ้นกฮูกเนี่ยเห็นบ่อยมาก
นี่ไงก็อ่านสิภาษาดอยก็แปลสิเนี่ย
<laughs>
Landschaft เนี่ยก็เนี่ย Landschaft Schutzgebiet ก็คือ อะไรล่ะภาษาไทยน่ะ Gebiet ก็ Gebiet เนี่ย Schutz ก็ป้องกันเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยช่วยคิดศัพท์หน่อยเขตอะไรเขตสงวนเหรอ
protection
เออประมาณเขตสงวน
เข ตสงวนเออเธอต้องช่วยฉันคิดภาษาไทย
อ๋อ
Gebiet ภาษาอังกฤษคือ area Schutz ก็ protect ป้องกัน Landschaft ก็ เนี่ย Landschaft landscape เออ
landscape เหรอ
landscape เนี่ยวิวอย่างนี้นะก็คือภาษาไทยอะไรล่ะเออนั่นแหละแนวเขตสงวนเออ ประมาณนั้นน่ะเออ บางทีฉันก็คิดศัพท์ไม่ค่อยออกศัพท์ไทยน่ะอ่ะผิดละ เออฉันก็ว่ามันน่าจะเลี้ยวซ้ายมากกว่านะเออดูคนนำ
ข้างหลังนี่ตามสัญชาตญาณให้ปุ๊บเลยอะ
เออวันนี้ฉันขี้เกียจดูมือถือให้เธอนำเนี่ยแหละ
พอผิดตลอดเลย
โอ้ยนี่ให้ ข้อมูลความรู้นะคะถ้าคุณเห็นป้ายอย่างนี้นะหมายถึงเป็นทางจักรยานเข้าได้แล้วก็คนเดินได้นะแต่รถเข้าไม่ได้รถเข้าได้ไหมไม่ได้เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะมันจะกัดฉันหรือเปล่าอ่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ นะ Guten Tag เออดูนาง <laughs> ไปละ Tschüss อา Tschüss
พี่ปุ๊กแมวภาษาดอยนี่เรียกว่าอะไรเหรอ
Katze นะ Katze ไม่มีชื่ออุ๊ยอย่างนี้แสดงว่ามันอารมณ์ดีใช่ไหมถ้ามันแกว่งหางน่ะ อ่ะ Tschüss หน่อย Tschüss เออ <laughs> นี่สร้างแบบว่า feel แบบคนบ้านเมืองไทยเลยเนาะมีรั้วแบบรั้วอย่างกับบ้าน
เออจริง
<laughs> ดูสิทำลุงทำรั้วบ้านดูไฮมาทำแบบสไตล์เหมือนคนไทยคนรวยคนไทยสร้างกันอะ เออเป็นคฤหาสน์อย่างนี้แล้วก็รั้วๆปกติเยอรมันก็ไม่ค่อยสร้างบ้านแบบมีรั้วอะไรอย่างนี้ ไม่ค่อยสไตล์เขาเออบ้านนี้อาจจะมีเมียเป็นคนไทยก็ได้นะ
ด้วยอะ
เอออุ้ยบ้านไฮมาก
ช้างด้วยนะ
เห็นไหมคะช่วง
มีช้างด้วยเว้ยเห็นไหม
ฮะไหนอะ
เราว่าอาจจะใช่เลยว่ะพี่ปุ๊กนู่นนู่นทางนู่น
ไหนช้าง โอ้ใช่ใช่บ้านตรงใส่มีเมียคนไทย โอ้ยนี่ใกล้จะเทศกาลอีสเตอร์แล้วนะภาษาดอย Ostern ก็จะเอาไข่มาแขวนนะดูสิ เออเห็นไหมคะ เอาไข่มาแขวนตามต้นไม้
นี่เขาแขวนมาหลายปีแล้วปะเนี่ยหรือว่าเพิ่งแขวน
No เขาเพิ่งมาแขวนเขาเพิ่งมาจัดช่วงนี้โอ้ยบ้านสวยมาก
ครับ
แล้วเรามีเทศกาลรู้ไหมเขาทำอะไรกัน เขาก็จะเอาไข่เนี่ยเอาของขวัญไปซ่อนตามสวนแล้วให้เด็กหาแล้วในไข่ก็จะมีของขวัญเออบางทีก็เป็นเงินเป็นช็อกโกแลตเป็นของขวัญนู่นนี่นั่นให้เด็กมาเล่นกันสนุกสนาน นะดูสิมีช้างแสดงว่าคงใส่ไปเที่ยวเมืองไทยบ่อยชอบความเป็นทะเลเลยไปสร้างคฤหาสน์แบบไทยดูรั้วสิมันดูเป็นไทยมากเลยนะ
เออ
<laughs> มันเหมือนบ้านคนรวยคนไทยน่ะ
ดูชื่อที่มีนามสกุลเป็นไทยด้วย
คนดอยปกติเขาไม่ค่อยมีอย่างนี้นะ เออแต่บ้านหายมากแล้วแบบว่าน่าจะรวยมากเลยนะบ้านหลังนี้นะ รายการสมัยก่อนรายการบ้านเรามีรายการเที่ยวรอบโลกเหรอเราเห็นอะไรมันก็จะถามนี่คืออะไรคะ
เออแล้วมันคืออะไรวะ ไว้ดูส่องสัตว์หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ ปีนต้นไม้เหรอเออส่องสัตว์แหละเคยคุ้นๆเหมือนมีใครเล่าให้ฟัง เอาไว้ส่องสัตว์เอาไว้ <laughs> ไม่แน่ใจอ่ะ
นี่น่าจะเป็นจับ
ใครรู้ก็ช่วยเม้นต์มาด้วยหน่อยนะคะ <laughs> เจ้าของรายการไม่รู้อ่ะ วัว
วัววัวที่
โอ้ยวัวค่ะ
นี่วัวที่อยากกินกันใช่ไหม
อันนี้หญ้า อันนี้หญ้า หญ้าเขาไว้ให้วัวกินให้สัตว์กิน เออ โอ้ยคนขับแทรกเตอร์หล่อหรือเปล่านะหรือแก่แล้วอ่ะ ไปดูใกล้ๆสิ <laughs> โอ้ตายละ คุณลุงแก่ละ นี่เรามาถึงครึ่งทางยังเนี่ย กี่กิโลละ
3 โลครึ่งเลยประมาณ
หรอครึ่งทางยัง
ยัง
3 โลครึ่งเดินมาได้ประมาณ40 นาที45 นาทีได้ไหมอ่ะ เออตอนนี้อยู่ในป่าแล้วค่ะแต่ใบไม้แล้วมันยังไม่ออกเนาะ เพราะมันยัง ใบไม้ผลิแต่มันก็เริ่มออกแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้แดดออกอากาศมันเริ่มดีขึ้นเข้ามาในป่า เออ เดิน เข้ามาในป่านี่อย่าคิดไกลนะ อุ้ยหมาฮัลโหล Guten Tag วันนี้เราเจอสัตว์เยอะมากเลย ฮัลโหล Guten Tag คุณป้า อย่า
Wenn ihr was Schönes sehen wollt, die Straße runter
อย่า
und dann links
อ่าฮะ
nach oben auf den Berg da hoch.
โอเค
Das sind Bäume, die stehen unter Naturschutz.
อย่า
Die sind ganz uralte Bäume
อือฮึ
und die sind umgefallen und die bleiben auch so liegen.
อย่า โอเคเชิญ อย่า
Das ist echt schön.
โอเค Vielen Dank <laughs> อย่า
Okay. Gerne.
โอ เค
Ja, euch auch. Tschüss.
เออ ทางพิซซ่าคงผ่านไปอยู่แหละคิดว่า ชื่อสมาไปละ <laughs> นี่เดี๋ยวมาสอนคุณผู้ชมก่อนเวลาเดินป่านะ มันจึงจะมีเส้นทางเดินป่ามันจะเป็นสัญลักษณ์เป็นสีๆอย่างนี้นะคะบางทีก็สีเขียวสีขาวสีฟ้าสีต่างๆบางทีก็เป็นเส้นขีดตรงๆบางทีก็เป็นกลมวงกลมมีหลายแบบเพื่อเป็นเส้นทางเดินป่าแต่สมัยนี้เราก็ดูในอินเทอร์เน็ตเอามีเยอะแยะแต่ถ้าบางคนแบบว่ากลัวหลงกลัวอะไรก็ดูอย่างนี้ได้นะเอาคุณป้าบอกให้ลงนี่แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ
เดี๋ยวนี่
ฮะ
เดี๋ยวเนี่ย
เลี้ยวซ้ายมันทางพิซซ่าใช่ไหมล่ะ
ใช่อ่ะ
คงใช่นั่นแหละเขาคงให้พาไปดูอันนั้นนั่นแหละเออเมื่อกี้คุณป้าดอยเขาบอกว่าเนี่ยให้มาทางนี้แล้วเลี้ยวซ้ายแล้วจะไปเจอต้นไม้ เก่าๆมันหักมันพังลงมามันดูสวยงามมากเลยคุณแม่เขาบอกมาเมื่อกี้
โหปั่นจักรยานขึ้นดอย
คุณแม่คุณนายว้ายคนขี่จักรยาน หล่อไหมอ่ะโอ้ยเธอไม่ต้องหลบกล้องก็ได้ เออ โอ้ยไม่หล่อเลยผอมจังไม่ค่อยชอบนักขี่จักรยานนักกีฬาสามารถจะหุ่นผอมๆไม่ค่อยสเปค แต่เขาใส่กางเกงแบบรัดๆตรงๆถ้าเขายืนมันก็เลิศเลยนะมันก็ตรงปึ้ง เลิศ <laughs> โอ้ย อันนี้อาคารนี้พัง
นี่เหรอ
เป็นรูอินเนอร์เป็นซากปรักหักพัง ไม่น่าจะใช่คุณป้าเขาบอกคุณยายเขาบอกเป็นต้นไม้ อันนี้มันบ้านพังน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละคิดว่า
ต้นไม้เลย
ต้นนี้เหรอ บ้าเหรอไม่ใช่หรอ ทำไมคงไม่บอกให้เราขึ้นมาดูเหรอ โอ้ยแถวนี้เขาเรียกว่า Helfenberg
เราช่วยกันทีใช่ไหม
ภูเขาช่วยเหลือ Helfen ช่วยเหลือ Berg
ไม่ไหวแล้วเออ
ภูเขาช่วยเหลือ ภูเขาแห่งความช่วยเหลือ Helfenberg
โค้ง
ตอนนี้เรากำลังเดินหาต้นไม้ที่คุณป้าบอกนะคะ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆมันหักมันสวยนางว่า หาอยู่ มันอยู่ในสวนเนี่ยแหละดูซิมันจะจึ้งจริงหรือเปล่ามันจะ number one จริงหรือเปล่า หาก่อนเดี๋ยวคุณป้า สวยคุณป้าแต่ไม่สวยเราหรือเปล่า
มันต้อง
นู่นหรือเปล่า
กองไม้เฉยๆเลย
โนนะมันดูเล็กๆนะมันดูยังไม่อลังนะมันต้องถ้าโปรโมทขนาดนั้นมันต้องอลังเลยนะ <laughs> มันต้องแบบจึ้งเลยนะ
นี่แหละนี่แหละ
นั่นเหรอ ใช่
ใช่
อันนั้นจึ้งแล้วเหรอ
ซึ่งแบบ
อันนั้น number one แล้วเหรอ
นี่ไง
โอเคอันนั้นอ่ะ
เหมือนรูปใน Google เลย
เออใช่ใช่อ่ะโอเคโอเคก็ได้ระดับหนึ่งมันก็แต่มันยังไม่ได้หวือหวามากแต่ก็โอเคมันก็ดูเป็นศิลปะเออคนไทยก็ชอบอะไรที่มันเป็นศิลปะ มันก็ดูเป็นศิลปะอ่ะเราพาคุณผู้ชมไปดูใกล้ๆกันนะคะ อ๋อต้นนี้ด้วยละมั้งอันนี้ต้นเก่า นี่ต้นนี้ด้วยยังไม่พังโอ้ยสวยเอาจริงๆนะอุ้ยท่
ฮีโร่จอมโหดหรือเปล่า
ที่เขาบอกว่าเป็น Landschaftsschutzgebiet เหรอ
านถ้าใบไม้มันออกนี่น่าจะสวยเลยนะ อะไรโอบปูนอ๋อไม่ใช่บางทีต้นไม้มันจะพังเข้าเลยปูนเข้าไปโบกมั้ง
อ้าวเหรอ
ไม่ให้มันหักคิดว่านะเออ
ไอทัวเด้งมัน
ใช่เป็นนาโทเด้งมาเป็นภาษาไทยเรียกว่าอะไรอีกล่ะ
แล้วถาม
เป็นอะไรอ่ะ อนุสรณ์สถานทางธรรมชาติเหรอเออ เออ เป็นต้นบูเคนภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้บูเคนเฮงกับบูเคน อันนี้อะไรอันนี้มีประวัติอะไร อันนี้มีประวัติไหม
ไม่เห็นมีป้ายอะไรบอก
แต่ถ้าใบไม้ออกสวยเลยต้นนั้นน่ะ อันนี้ไม่มีประวัตินี่แค่พังเฉยๆ
นี่แหละป้าให้มาดูต้นนี้แหละ
เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระทึกก่อนแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล Guten Tag นะน่ากลัวนะเดี๋ยวมันวิ่งมาขวิด อุ้ยทำไมตามันเป็นอย่างนั้นเหรอ หรือว่าตามันสีนี้อยู่แล้ว
อาจจะเป็นสีนั้นก็
อุ้ยนางยืนแบบเขินๆ <laughs> ไอ้นี่รู้ว่าอย่างนี้นะโดนไม่ได้นะ มันมีไฟ อย่าเผลอไปจิบแต่ก็เคยอยากเอามือไปลองไม่รู้แต่มันคงไม่ได้ช็อตมากหรอกแต่ก็ไม่กล้าลอง <laughs> อาจจะแบบตึ๊ดๆนิดนึงเพื่อนก่อนอันนี้อนุสรณ์สถานระลึกถึงคนที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ Zum Gedächtnis unserer Gefallenen เนี่ยค่ะ 1914 bis 1918แล้วก็มีชื่อน่าจะเป็นชื่อคนเสียชีวิต อันนี้เรากำลังออกจากรถเขาเข้าสู่เขต ไอซ์บุช ไอซ์บุช ครึ่งทางยังคะ
ยังเลยมัน ทำไมแล้ววะ
ตอนนี้เรากำลังลงเขาแล้วนะ เมื่อกี้เราเดินขึ้นเขามาเรื่อยๆ
ถ้าอยู่บ้านเรานี่เอาขาไปจุ่มนะ <laughs> น้ำใสๆ
ใช่ดูสิ บรรยากาศดีมาก เสียงน้ำลำธารไหล เสียงนกเสียงไม้ เอ้ยเสียงไม้เขาไม่มีนะ เสียงนกสิ เออ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีเลิศ โอ้ยนี่เป็นบ้านแบบ วิสวยมันชื่ออะไรคะน่ะ
มันอยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ย
เคปมิลเลอร์มิลเลอร์ใช่ไหมเคปมิลเลอร์แล้วมันตัวคาใช่ไหม คาเคปมิลเลอร์ อืมใช่เป็นบ้าน
มันเป็นร้านอาหารไหม
no no ไม่คิดว่าไม่ใช่นะ นั่นมันเดินมาได้เดินมาสิตรงนี้น่ะ ชมวิว โอ้
มีกังหันไหม
เคปมือเลยใช่มือเลยมันแปลว่ากังหันนะปกติกังหันลมแต่มันเคยจะเป็นมันคงจะเป็นกังหันสมัยก่อนอ๋อเนี่ยเป็นบ้านเก่านี่เห็นไหม
อ่า
เออนี่น่าจะเป็นบ้านเก่าน่าจะยุค
มี สลัก ภาษาไว้ด้วย
ดูสิ อืมไหนสร้างปีอะไร1783เหรอเออ โอเค number one อืมบ้านเก่าๆบ้านแบบสไตล์ชนบทแบบสไตล์นิทานสไตล์ซินเดอเรลล่า บ้านชนบทริมหน้าติดริมธารนะคะ สวยงามมากค่ะแม่บรรยากาศดีค่ะโอเค number one ว้าอันนี้มี แอบน่ากลัวนะเนี่ยไม่ใช่ถ่ายกล้องไปถ่ายวิดีโอมาไม่ได้ดูทางพลึด
สไลด์ลงมา
ลงไปเลยนะเพื่อน ป้าดูสิมันชันมากเลยคุณผู้ชม ว้ายตายแล้ว ต้องมีสมาธิในการเดินนะคะ นี่ถ้ามองนานๆฉันก็เสียวนะเนี่ย ถ้ามองนานๆฉันก็ขาสั่นนะจ๊ะ ดูมันชันสิ ต้องแบบมองทางตลอดน่ะพลาดไม่ได้เลยนะ คอหักได้นะจ๊ะดูมันขนาดนี้นะน่ากลัวมากทาง พูดแล้วก็เลิกอัดวิดีโอก่อนดีกว่า เสียสมาธิ <laughs> แค่นี้กันค่ะ อ๋อตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะแต่มองไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่หมอกเยอะ หมอกเยอะมาก อุ้ยกล้าไม่กล้าเดินลงไปจะลื่นตกลงไปไหมถ้าเดินลงไปเนี่ย อุ้ยมีแอบชันอยู่นะเนี่ย
เป็นที่ที่ไม่ได้ตั้งใจมา
อุ้ยเธอฉันจะลื่นไหม
ไม่ลื่น
ฉันยิ่งกลัวความสูงอยู่
ตรงข้างล่างมันเป็นที่พื้นราบนะ
มันลาบแต่มันก็แอบเอียงน่ะ อุ้ยขาสั่นเป็นคนกลัวความสูง <laughs> มันลาบแต่มันก็แอบเอียงเดี๋ยวลื่นตกลงไปเข้าสวนตามมา <laughs> ตอนนี้เราเดินลงมาจากเขาแล้วนะคะมารอที่ป้ายรถเมล์นั่งรถเข้าไปในเมืองจะไปหาไอศครีมทานวันนี้เราเดินกันกี่ชั่วโมงคะคุณซ่า
ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าครับ
2 ชั่วโมงกว่าเหรอกี่กิโลอ่ะ
ประมาณ8-9 กิโลได้
2 ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงแล้ว2 ชั่วโมง45 นาที เลิศมาก น้ำหนักลดไป2 กิโลเลิศ <laughs> โอเค โอเคเรามาถึงร้าน ไอศครีมกันแล้วนะคะไอซ์ โอ้ยคนขายหล่อมากพิซซ่ารับอะไร คนขายหล่อมากอะแม่
Yep.
Yeah.
Anything else for you?
Maybe
เอาอะไรคะ
can I have one?
One bowl or two?
Yeah, one.
Or one for each?
Ich bestelle noch.
One. Only me.
Only for you.
Yeah.
Okay.
Hallo. Ich hätte gerne อะไรดีล่ะ Das ist hier vorne, diese bunte.
Das ist Smarties <laughs> with Sugar Balls.
Ja, okay, ich nehme. Ja, okay, I gucke das und dann I gucke Orange.
Also einmal Orange und einmal Smartie.
Ja, ja,
In der Waffel?
ja.
Ah, okay, mache ich einen großen.
Okay, dann. โอเค
So, that's all for you?
อย่า
Okay, €2.20. Five. Thank you.
นี่นะคะ ถ้ามาเดรสเดนอย่าลืมมาแวะร้านนี้นะ มากินไอติมซื้อเค้กเขาก็ได้ คาเฟ่วิปเลอร์ คนขายหล่อเค้กอร่อย number one เท่านั้นเลย โอเคค่ะ วันนี้เราก็เหนื่อยกันแล้วนะคะ เดินป่ากันมาเกือบ 3 ชั่วโมง มาปิดท้ายด้วยไอติมตอนจบเลิศมาก พนักงานขายหล่อ เลิศแม่มีความสุขนอนหลับฝันดี โอเคสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะ ชื่อเจอกันคลิปหน้า ลาคุณผู้ชมค่ะชื่อ